เจ เค โนะนำเสนอที่ดินสวนทุเรียนนะคะ ซึ่งแปลงนี้ให้ผลผลิตแล้วค่ะทุกท่าน มีพื้นที่ว่างสามารถปลูกบ้านหลังใหญ่ได้นะคะ อยู่บนพื้นที่ได้เลยค่ะ เนื้อที่ขนาด สามร้อย ตารางวานะคะ ราคาเหมาแปลง หนึ่งล้านแปดแสนบาท เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนได้เลยค่ะ บนพื้นที่ได้มีต้นทุเรียนนะคะ สิบ ต้น อายุประมาณ สิบ ปีด้วยกันค่ะ วางระบบน้ำสปริงเกอร์รอบสวนไว้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้ได้เลย ทำเลดีด้วยนะคะ อยู่ใกล้ห้างโรบินสัน อยู่ใกล้ตัวเมืองปราจีนบุรี แปด กิโลเมตรเท่านั้น ที่ดินสวยเสมอถนนค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านพระ อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ มีประปาเข้าถึง มีเพื่อนบ้านล้อมรอบ ทางเข้าออกไม่เปี่ยว เดินทางสะดวกสบายค่ะ เป็นถนนลาดยางตลอดสายเลยนะคะ เหมาะสำหรับการทำสวน ทำบ้านสวนค่ะ พื้นที่ขนาดกำลังพอเหมาะนะคะ เอาไว้แก้เหงาได้ค่ะทุกท่าน สามงานนะคะ สนใจนัดชมพื้นที่ติดต่อได้ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปค่ะ นัดชมแปลงจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ผู้ขายไม่สะดวกแชร์ location ให้นะคะ สนใจต้องโทรล่วงหน้าติดต่อกันโดยตรงเท่านั้นนะคะ แอดมินเองก็ไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้นเหมือนกัน สวัสดีค่ะ